สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบลูพามาให้รู้จักกับเมืองเคลเวอร์ เคลเวอร์เป็นเมืองชายแดนที่ติดกับเนเธอร์แลนด์ค่ะ เมืองเคลเวอร์ขึ้นตรงกับนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่ดุสเซลดอร์ฟค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบสอง เคลเวอร์ถูกกล่าวถึงในเอกสารหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับปราสาทไฮเดลเบิร์ก และในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เมืองเคลเวอร์ได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งสภาแห่งแม่น้ำไรน์ตอนล่าง นั่นหมายความว่าเมืองเคลเวอร์เป็นเมืองที่สำคัญยิ่งเมืองหนึ่งในอดีตค่ะ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เคลเวอร์ได้ค้นพบน้ำพุแร่อย่างดีนะคะ และได้ทำการบำบัดรักษาผู้คนที่เจ็บป่วยค่ะ และต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น ทำให้ธุรกิจสปาของเมืองเคลเวอร์ได้หยุดชะงักลงค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเคลเวอร์ได้ถูกยึดครองโดยกองกำลังทหารของฝรั่งเศส ต่อมาปรัสเซียได้ชนะสงครามฝรั่งเศสจึงมีการควบรวมดินแดนของแคว้นต่างๆ และเคลเวอร์นี้ก็เช่นกันค่ะ เมื่อปรัสเซียชนะฝรั่งเศส เคลเวอร์จึงได้ขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของปรัสเซียและรวมกันเป็นเยอรมนีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพอากาศประเทศอังกฤษได้บินมาถึง สามร้อยสามสิบห้า ลำ และทิ้งระเบิดเพลิง สี่จุดห้า ตัน เพื่อทำลายล้างเมืองเคลเวอร์เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ และต่อมาในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ สี่สิบห้า กองทัพอากาศอังกฤษได้บินมาทิ้งระเบิดอีก สองร้อยแปดสิบห้า ลำ เพื่อต้องการให้เมืองเคล์เหวอะล่มสลายลงค่ะ ผลของการโจมตีทิ้งระเบิดทางอากาศทั้งสองครั้งนั้นทำให้เคล์เหวอะเมืองอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ต้องพังทลายลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก่อนจากกันในวันนี้ มาม่าบลูขอพูดเกี่ยวกับธุรกิจสปาน้ำแร่ของเมืองเคล์เหวอะนิดนึงนะคะ ณ ปัจจุบันสปาน้ำแร่ของเคล์เหวอะถือว่าเป็นสปาที่สำคัญระดับประเทศเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตามนะคะว่ามาม่าบลูพาไปเที่ยวที่ไหน สำหรับวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ